วันนี้หนึ่งวันของผมเริ่มต้นด้วย เรากำลังเดินทางไปที่คาเฟ่ What If นะครับ สุขุมวิท 31 แล้วหลังจากนั้นผมจะมีเวลาว่างประมาณ 3-4 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงราวๆนั้น จะแวะเข้าไปแถวเยาวราชครับ จะไปเดินถ่ายภาพ portrait ถ่ายภาพ street แถวๆนั้น ตั้งใจว่าเดี๋ยวเอารูปไป แสดงงานที่นิวยอร์กครับ หลังจากเยาวราชเดี๋ยวต้องเข้าบ้านครับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน เพราะเย็นนี้มี งาน exhibition ของผม photo exhibition ที่ Tis Gallery ทองหล่อครับ เป็นภาพถ่ายที่ ผมได้ถ่ายไว้ตอนอยู่ที่นู่นนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เราทำอะไรกันบ้าง สวัสดีครับชื่อชัชวาล จันทโชติบุตรฮะชื่อเล่นชื่อชัด ครับก็เป็นช่างภาพ จุดเริ่มต้นของการถ่ายรูปตอนเด็กๆเราชอบดูอ่านหนังสือดูนู่นนี่นั่นแล้วเราก็เฮ้ย วาดรูปตามเห็นการ์ตูนเห็นอะไรแล้วก็พยายามวาดรูปตาม พ่อแม่เนี่ยก็เลยโอเคไปลองเรียนดูก็ส่งไปเรียน แต่ว่า ฟ้าคงไม่อยากให้เราแบบ คือเขาไม่ได้ส่งมาให้เราวาดรูปหรอกมั้งเขาก็แบบ เราก็เรียนแค่ไหนก็ตามสุดท้ายวาดมาก็แบบ เหมือนจะส้นตีนวาดคือแบบ แย่ ไม่ได้เรื่องอ่ะ ก็มีอยู่วันหนึ่งคือที่บ้านไปไหว้พระ ที่อยุธยา คุณก่อนออกจากบ้านคุณพ่อก็ไปเดินเปิดตู้ก็หยิบกล้องมาตัวหนึ่งจำได้เลย Nikon FM2 ป้าเขาแบบ อ่ะเอาไป ลองถ่ายเล่นดู พี่ก็แบบ ไปลองดูมันก็มีฟิล์มติดอยู่แบบ30 รูปอะไรอย่างเงี้ยเราก็ ถ่าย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 ไป กลับมาปุ๊บพ่อก็แบบเอาไปล้างให้ โห30 กว่ารูปดีอยู่มั้งครึ่งรูปเองมั้ง แต่มันทำให้เรารู้ว่าจุดนั้นมันทำให้เรารู้ว่าอ๋อ เราวาดรูปไม่ได้งั้นเราถ่ายรูปแล้วกันตอนนั้นน่าอยู่ประมาณช่วงประถมปลายๆเข้ามัธยมอะไรเงี้ยก็กดเล่นๆมั่วๆพอเราอยู่มัธยมเนี่ย ด้วยความที่เรามาจากโรงเรียนชายล้วน พอเราย้ายไปอยู่โรงเรียนสหะเนี่ยปุ๊บ แม่งไม่รู้วิธีเข้าหาผู้หญิงแล้วแบบเราก็เขินเวลาเจอผู้หญิงเว้ย ก็เป็นอย่างนี้จนถึงแบบม.3 มั้ง แล้วบังเอิญได้เห็นรุ่นพี่ บังเอิญเขาเป็นพี่ชายเพื่อนเขาถ่ายรูปเพราะว่า เขาทำหนังสืออนุสรณ์ให้โรงเรียนก็มีการถ่ายรูปเลยแล้วก็เฮ้ย เฮ้ยถ่ายรูปว่ะ แล้วเวลาไปถ่ายโอ๊ยไอ้เหี้ยแม่ง ได้ใกล้ผู้หญิงเว้ยแล้วเอาวะเดินตามมาพี่เดี๋ยวผมช่วย ก็ค่อยเดินตามเขาช่วยเขานู่นนี่นั่นจนถึงรุ่นเราที่เราต้องทำ พี่ก็คุยกับเพื่อนเราก็เลยกลายเป็นกลุ่มคนที่ได้ถ่ายรูปแล้วมันก็เฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่งได้เข้าใกล้ผู้หญิงว่ะ เราก็เริ่มอินมากขึ้นนะตอนนั้นจน จะเข้าเอ็นเข้ามหาลัยเราก็เลือกเลยนะโอ้โห photo ลาดกระบัง photo ลาดกระบัง ต้องเรียน photo ลาดกระบัง เราก็ เอ็นเลยโหแม่งเราแม่งเตรียมอุปกรณ์ไปเต็มเลยเว้ยก็ไปยังไงกะใส่เต็มข้อตอนนั้นที่รู้ว่าฝีมือส้นตีน ไปถึงปุ๊บแม่งนั่ง พออ่านเปิดโจทย์ปุ๊บ ก็ระหว่างที่คิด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  เอ๊ะกูจะทำอะไรดีกับโจทย์ที่เขาให้มา หันขวาไปมองข้างเด็กช่างศิลป์ เขามาพร้อมซองดินสออันหนึ่งอะ พอเราเริ่มเห็นเขาสเก็ตอะ พี่หยุดเลยนะ พี่หยุดทำทุกสิ่งทุกอย่างเก็บของเดินออกนอกห้องเลย กลับบ้านพ่อแม่บอกเป็นไงลูกโหสุดยอดครับเป็นไงตั้งใจทำเป็นไงวันนี้ เห็นคนข้างแล้วหมดกำลังใจเดินออก พ่อพี่นี่ขำกาก แต่เราก็โอเคแล้วเขาถามโอเคแล้วงั้นจะเรียนอะไร พี่ก็ไปหาข้อมูลอ่ะป้าเดี๋ยวไปเรียนภาพยนตร์ที่มอกรุงเทพป้า ไปเรียนอะไรก็ได้ไปเรียนเข้าไปเรียนปีแรกโอ้โหเพื่อนในกลุ่มเราไปเรียนอยู่มอกรุงเทพมีธรรมศาสตร์ เบ็ดเสร็จแล้ว5 6 7 คนนะเพื่อนสนิทที่แบบสนิทกันเลย5 6 7 คน จบ1 ปีเกรดเฉลี่ยแม่งส้นตีนอะ ส้นตีนชนิดที่เรารับไม่ได้อะเราก็แบบ ตัดสินใจว่าเฮ้ยอย่างนี้แม่งไม่ได้ละ บอกพ่อเอ้ยป๊า ขอย้ายมหาลัยนะเขางงเล่นอะไรของมึงวะ พี่บอกมันไม่ work ขอเริ่มต้นชีวิตใหม่กัน ป๊าบอกโอเคให้โอกาส พี่ก็ไปเรียนภาพยนตร์ที่ม.รังสิต ก็เรียนไปได้ประมาณปีหนึ่ง แล้วก็ เฮ้ยมันไม่ใช่หรอวะ บางอย่างชอบ แต่สุดท้าย เราไม่ได้มีความสุขกับการทำมันอะ ก็บอกอาจารย์ตรงๆอาจารย์ครับผมไม่ได้ ชอบหรือผมไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะอะไรเงี้ยก็โอเคอาจารย์เขาไม่ได้ว่าอะไรก็รับผิดชอบหน้าที่ตามที่เขามอบหมายแล้วกันอะไรเงี้ย จนได้เจอรุ่นพี่คนหนึ่ง รุ่นพี่คนนี้เขาก็บอกว่า เฮ้ย มึงชอบถ่ายรูปเหรอ ทำงานเปล่า ทำงานอะไรพี่ว่ามึงขายรับปริญญาเปล่า พี่ว่าเอาดิ ถ้าคิดว่า เขากล้าเสี่ยงนะครับก็เอาก็ลองดูนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำงาน ในเข้าสู่ในระบบการเป็นช่างภาพ ตอนนี้เราก็อยู่ในเยาวราชแล้วนะฮะโซนเยาวราชก็ เราจะได้เห็นชีวิตที่มากมายหลากหลายของคนที่เข้ามาจับจ่ายใช้สอย ซื้อของกันนะครับ ดีฮะชอบครับมี หลากหลายเยอะดีครับ
Never end.
But it rings and I rise, wipe the sleep out of my eyes.
บะหมี่ต้มยำครับ ไม่ใส่ ถั่วงอกมีปะ ไม่เอาถั่วงอก แล้วก็ถามว่ามึงจะถามทำไมวะ ไม่เอาถั่วงอก ขอบคุณครับ นี่ใบเล่ไม่ได้หากินง่ายๆได้กินปะเนี่ย มัวถ่ายรูปในโทรศัพท์ไม่ยอมฟัง
บะหมี่ยำไม่งอกเนาะ
ไม่งอก
ไม่งอก
Me, there's a white knight on his knee.
ตลอดระยะเวลาหลายปีเนี่ยเราก็พยายามเราทำทุกอย่างนะเราถ่ายทุกอย่าง ทุกอย่างจริงๆอะวันนั้นเราไม่รู้หรอกเราพยายามหาตัวเองว่าเฮ้ยเราชอบอะไรวะเราก็ถ่าย แต่ในใจคิดเฮ้ยเราอยากเป็นช่างภาพแฟชั่นจนเรียนจบ ระหว่างที่คิด ว่าเอ้ยเราจะไปทำงานฝึกงานที่ไหน ก็มีวันหนึ่งแม่ก็บอก ชัดเนี่ยแม่ไปคุยกับน้าคนนึงให้เรียบร้อยนะเดี๋ยวลูกเข้าไปทำงานที่นี่เลยเราก็ถามอะไรแม่งานอะไร ทำงานอะไรเนี่ยให้เป็นพนักงานแบงค์ เพียบ ไม่ครับ <laughs> แล้วพ่อแม่ก็ถามแล้วมึงจะทำอะไรแล้วบอกก็ถ่ายรูปไง เขาบอกถ่ายรูปอะไร เขาไม่เข้าใจถ่ายรูปเขาในณเวลานั้นเขาคิดแค่ว่าถ่ายรูปยังไงมึงจะเปิดร้านถ่ายรูปติดบัตร พาสปอร์ตแล้วหน้าร้านมีถ่ายซีล็อกโรเนียวอย่างนั้นเหรอ มันไม่ใช่มัน ถ่ายรูปมันหาเงินได้เว้ยป้าแม่อะไรเงี้ยเขาบอก อ่ะลองดูแต่เขาก็เตือนมาว่าเฮ้ยมึงก็ไม่ใช่เด็กแล้วนะมึงเรียนจบมึงต้องคิดดีๆว่าแบบ ชีวิตมึงจะเลือกยังไง พี่โอเค เชื่อพี่เถอะ พี่ก็ไปฝึกงานอยู่ในสตูดิโอแห่งหนึ่งพอทำไปถึงช่วงหนึ่ง เราก็เริ่มแบบเฮ้ย ไม่ใช่วะ ไม่ใช่ละวะเราแม่งทำไม่ได้เพราะพอเรารู้ว่าเราไม่ใช่เราก็ ถอยออก กลับมานั่งคิดอยู่กับตัวเองว่าเฮ้ยแล้วเราชอบอะไรวะ มันก็เริ่มหัน เราก็เหมือนกับคิดขึ้นมาโอเคการถ่ายทั้งหมดเราเคยถ่ายประมาณเท่านี้ เราเริ่มหันเฮ้ยอันนี้แม่งไม่ใช่ว่ะอันนี้ไม่ใช่เราทำเพราะว่าเราได้ตังค์ได้ตังค์ได้ตังค์จนเริ่มแบบ เราชอบถ่าย อะไรที่มันมีชีวิตคน เราชอบถ่าย สิ่งที่ค่อนข้างจะมีความสุขในด้านบวก ระหว่างนั้น บังเอิญมันก็โชคดี มีพี่คนหนึ่ง พี่ต๊อป ชื่อพี่ต๊อปนะฮะ พี่ก็บอกชัดเนี่ยเป็นงานแสดงในเทศกาลภาพถ่ายอยากทำไหมบอกได้พี่ทำเลยครับอะไรเงี้ยตอนนั้นเราก็ตอบแบบไม่คิดอะไรโอกาสเข้ามาแล้วก็โอ้ดีเป็นโอกาสดีเราไม่เคยเนาะก็ดีครับพี่ก็เขาให้คอนเซปต์มาแล้วก็เอาไปคิดไปทำหลังจากนั้นอีกหลายวันเราก็โทรไปพี่ครับ แล้วมีใคร อะไรยังไงมั่ง เขาบอกเนี่ยมีอยู่10 คนมันก็จำไม่ผิด บอกชื่อมา9 คน คือคนที่เป็น แนวหน้าของประเทศทั้งหมด พี่แทบจะบอกเขาเลยนะว่าพี่ผมไม่ทำ พี่เขาบอกว่าเฮ้ย ไม่ต้องสนใจมึงทำของมึงให้ดีที่สุด จบวันนั้นก็ตื่นเต้นได้เจอพี่ๆทั้งหลายที่เรา เคยเห็น แต่ในหนังสือเห็นแต่ชื่ออะไรเงี้ย
ห้างนี้เป็นห้างที่แบบเก่าแก่มากนะฮะ ไม่รู้กี่สิบปีละ โอสคูลวันนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ
วันรุ่งขึ้น ขณะขับรถอยู่ แถวๆทองหล่อเลยแหละจำได้เลยแถวหน้าเจอเวนิว ก็มีเบอร์แปลกๆตัวเลขแปลกๆโทรมา รับโทรศัพท์ปุ๊บ ก็เป็นรุ่นน้องปลายสายเป็นรุ่นน้องที่อยู่ที่นิวยอร์ก ผมว่าพี่เป็นไงยินดีด้วยนะอะไรเงี้ยเห็นรูปแบบ exhibition อะไรเงี้ย ยินดีด้วยอย่างนั้นอย่างนี้ก็คุยคุยคุย แล้วอยู่ดีมันก็โยนคำถามมาถามมาคำถามหนึ่ง พี่ไม่อยากมานิวยอร์กเหรอ เปลี่ยนเสื้อผ้ามาเพราะเดี๋ยวกำลังจะเดินทางไปที่งาน exhibition นะฮะ แล้วก็ได้น้องชายมาขับรถให้ฮะ
เออดี ง่ายดี น้องชายมี navigator ดิ คนเฮี้ยขับรถท่านี้สัตว์ แหมมึง
พี่จอดข้างทางเลยเว้ย นิวยอร์ก มันเป็นยังไงวะพี่ก็ถามมันเป็นยังไงวะพอวางหูปุ๊บพี่ก็ จอดรถเลยเว้ยพี่จำได้พี่จอดอยู่มันชั่วโมงนึง มันน่าจะเป็นไปได้ แต่ ก็มีอีก ครึ่งหนึ่งในสมอง เฮ้ยมึงไปไม่ได้ เพราะอยู่บ้านพี่คือเสาหลักของครอบครัวเว้ย ตลอดทางรถติดแล้วก็คิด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  จนเข้าบ้านปุ๊บก็เดินไปบอกขึ้นไปเคาะห้องพ่อพ่อพ่อป้าป้าป้า ขอคุยด้วยหน่อย ก็บอกป้า ฉันจะไปนิวยอร์กนะ พ่อพี่ก็มองหน้า มึงจะไปไงวะ มึงพูดภาษาอังกฤษเป็นเหรอ พี่ก็เฮ้ยไม่เกี่ยว คนละเรื่องกัน ป้าบอกเหรอจะไปเหรอ ไหวเหรอ ป้าไม่มีเงินให้นะ
ครับ ตอนนี้ก็ มาถึงที่ Exhibition แล้วฮะตื่นเต้นมากครับ มาดูกันครับว่า ครั้งแรกในชีวิตมันจะเป็นยังไง ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเจอกัน
จากวันนั้นน่ะ จนถึงวันที่พี่ได้บินน่ะ ระยะเวลาประมาณ1 ปีเต็มๆพี่ต้องทำงานเก็บตังค์ พี่ต้องขายของที่พี่มีพี่มีกล้องอยู่ตัวหนึ่งที่พี่รักมากเก็บตังค์ทำงานเก็บตังค์เพื่อซื้อ แต่วันที่พี่จะไปอ่ะพี่ต้องเฮ้ย ขาย วันที่ก่อนที่วันที่พี่ไป สัก2 วันพ่อพี่ยังเข้ามาถามว่า คิดดีแล้วใช่ไหมที่จะไปอะไรเงี้ย ทีม มันยากนะมันยากมาก เพราะ มันยากเพราะอะไรมันไม่ใช่แค่ เฮ้ย ไปนิวยอร์กว่ะฟ้าขอตังค์สัก5 ล้าน แล้ว ก็จองตั๋วเครื่องบินแล้วกูก็บินเลยมันไม่ใช่มันมีมากกว่านั้น ที่บ้านพี่ไม่ได้มีตังค์ให้พี่ไป พี่มีบริษัทต้องรับผิดชอบ และที่สำคัญที่สุด พี่กำลังจะกระโดดออกนอก comfort zone ของพี่ safety zone ของพี่ที่ที่พี่มีอาชีพอยู่แล้วพี่กำลังจะเดินออกจากที่ตรงนั้น เพื่อไปที่ใหม่ที่พี่ไม่รู้ที่อะไรเลย ทุกวันพกกล้องไม่ว่าฝนตกแดดออกหิมะตกหรือสถานการณ์จะเหี้ยแค่ไหนดึกดื่นอันตรายบ้านพี่ไปถึงพี่ย้ายบ้านบ่อยมากบ้านอยู่ในโซนที่อันตรายเราก็แบบ ไม่สน พกกล้องซ่อนเก็บใส่กระเป๋าใส่แจ็คเก็ตทับอะไรเงี้ย เพราะเราไม่อยากพลาดสิ่งที่แบบมันเกิดขึ้น
คืออยากจะบอกว่า มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ทำอะไรแล้วแล้วแบบ สำเร็จ ในช่วงเวลาสั้นๆคืออาจจะมีนะแต่ว่า มันไม่ใช่ทั้งหมดหรอกเพราะฉะนั้นต้องให้ตัวเองเชื่อก่อนนะว่าสิ่งที่ตัวเองกำลังจะทำเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ใช่จริงๆสำหรับตัวเราแล้วอะ แล้ววันที่ถ้าเริ่มทำแล้วอะ ไม่ต้องสนใจว่ามันจะเป็นยังไงแล้วไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นก็อย่าไปเสียใจกับมันเพราะเราตัดสินใจแล้วเราคิดไว้แล้ว แล้วสุดท้ายถ้ามันออกมาดีเราก็จะมีความสุขมากหรือถ้ามันออกมาไม่ดีแล้วก็แค่เฮ้ยอย่างน้อยกูไม่เสียใจที่กูได้ทำอ่ะ นี่แหละครับ1วันของผมครับ
Fish in the sea, you know how I feel.